นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ระดมเจ้าหน้าที่ตัดแต่งต้นไม้ทำความสะอาด ติดไฟประดับและธงสัญลักษณ์ด้านหน้าวังไกลกังวล เพื่อเตรียมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเย็นวันนี้ รวมทั้งจัดสถานที่ให้ประชาชนที่คาดว่าจะมีประมาณ 10,000 คนเฝ้ารับเสด็จ ส่วนที่โรงพยาบาลศิริราชประชาชนเฝ้าส่งเสด็จกลับวังไกลกังวลจำนวนมาก กำลังทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ 850 นาย เข้าสลายกลุ่มเกษตรกรที่ยึดสวนปาล์มน้ำมันที่หมดสัมปทานในพื้นที่ตำบลปลายพระยา และจับกลุ่มชาวบ้านพร้อมกระจายกำลังค้นหาชาวบ้านที่เหลือในพื้นที่ 2,000 ไร่ ผู้ราชการจังหวัดสตูลและพัทลุงออกประกาศเตือนชาวบ้าน เตรียมรับมือฝนตกหนัก หลังปริมาณน้ำในลำคลองหลายแห่งล้นตลิ่ง ท่วมสวนไร่นาและบ้านเรือน ส่วนที่พัทลุงเตือนชาวบ้าน 5 อำเภอ ระวังน้ำป่ามาแน่ใน 3-4 วันนี้